เนื่องด้วยจังหวัดนครสวรรค์ โดยศูนย์อำนวยการพลังแผ่นดินเอาชนะยาเสพติดจังหวัดนครสวรรค์ได้กำหนดให้มีโครงการรณรงค์ประชาสัมพันธ์เนื่องในวันต่อต้านยาเสพติดขึ้นเพื่อให้กลุ่มเยาวชนนักเรียนนักศึกษาองค์กรภาครัฐเอกชนและประชาชนได้ตระหนักถึงโทษภัยของยาเสพติดพร้อมทั้งปลุกจิตสำนึกในการมีส่วนร่วมในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดอันเป็นปัญหาที่สำคัญอย่างยิ่งเพื่อเสริมสร้างสังคมให้เข้มแข็งภายใต้กิจกรรมรวมพลังแผ่นดินเอาชนะยาเสพติดเทิดไทยแปดสิบพรรษามหาราชินีจังหวัดนครสวรรค์ในโอกาสอันสำคัญยิ่งนี้ศูนย์ศิลปวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยเจ้าพระยาและวิทยาลัยอาชีวศึกษาวิริยาลัยนครสวรรค์ขอร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนส่งเสริมกิจกรรมที่ดียิ่งนี้ด้วยการแสดงวิพิธทัศนาที่เต็มเปี่ยมด้วยความหมายอันล้ำค่าในชุดชาวนครสวรรค์รวมใจชนะภัยยาเสพติดน้อมถวายบูชิตองค์ราชินีศรีสยามอำนวยการแสดงโดยดรจินวิภาตกัดอธิการบดีมหาวิทยาลัยเจ้าพระยาอาจารย์ดารัตน์สิริวิริยกุลวิภาตกัดรองอธิการบดีฝ่ายบริหารอำนวยการฝึกซ้อมโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์อาภรณ์บุญสาธรผู้อำนวยการศูนย์ศิลปะวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยเจ้าพระยาฝึกซ้อมโดยอาจารย์ภาสกรรักกลัดนักแสดงนักศึกษาศูนย์ศิลปะวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยเจ้าพระยาและนักแสดงชมรมการแสดงวิทยาลัยอาชีวศึกษาวิริยาลัยนครสวรรค์ ขอเชิญทุกท่าน รับชมได้ณ บัดนี้
ความชั่วช้าของยาเสพติดบั่นทอนชีวิตนะของเรา ทุกด้านเป็นคนละสิ้นแก่ละช่างแสนทรมานสู่ความสมสารสังคม ไม่มองอนาคต ไม่ดีเปรียบมันผีเดินได้ ปัญญาของใส ก็กลับเศร้ามองเหมือนตกอเวจีเอ้ยไม่มีคนปองขาดพี่ขาดน้อง เหมือนอยู่เดียวดายวันไหนไม่ได้กินก็แทบจะสิ้นชีวิตเอ้ยนั่งนอนนะไม่ติดนะกระสับ กระส่ายทรมานเหลือล้นแสนทุรน ทุรายใครช่วย ไม่ได้เพราะต้องเสพประจำบางมีครอบครัวเลี้ยงตัวเลี้ยงลูกภรรยาพันผูกต้องหาเช้ากินค่ำกลับมาติดยาเกยต้องพา ระกำจนแล้ว ไม่นำยิ่งช้ำอุราทำงานไม่ได้ จำใจโยคอ ทำตัวมอสอเช่นคนไร้ค่าการงานก็เสี่ยงเพื่อเพียงซื้อยา เริ่มต้นปล้นค่าเพียงยาอย่างเดียวขาดตะกอนจำเป็น ชื่อก็เหม็นไปทั่ว สังคมเกลียดกลัว เพราะมัวหวาดเสียว จะเข้าบ้านใครไม่ไว้ใจเลยเที่ยวกลัว จะลดเลี้ยว ลักทรัพย์กลับไปขอเตือน วัยรุ่น คุณคุณที่รักโปรดได้ตระหนัก อย่าลองเสียได้ เพื่อนฝูงชักชวนเอ้ยอย่าด่วนเลอใจ เศร้าสี เท่าไร อย่าได้ทดลองก่อนสูบก่อนกิน ทุกทินละทุกที่จงตรองให้ดีปลอดใช้ สมองเขาไม่หวังดี ที่ให้เราลองอย่าไปแตะต้อง ให้มองเมามัวคิดถึงแม่พ่อเอ๋ยที่ก่อกำเนิดเลี้ยงอย่างเลอเลิศอย่าลงทางชั่วแต่เล็กเติบใหญ่ไฟใจ ไปทั่วลูกดีทูลหัวลูกชั่วตรอมใจ เป็นนักศึกษาอย่าติดยาเสพติดแนวทางชีวิต หมดนาสิทธิ์สดใส จงหลีกทางชั่วกลับตัวกลับใจ เริ่มชีวิตใหม่ไว้เชิดชูเอ้ยสกุล ยาเสพติดเป็นพิษเป็นภัยเสพเข้าไปแล้วจะคลุ้มคลั่งร่างกายจะสิ้นพลังอนาคตก็จะสิ้นหวังสังคมเกลียดชังหมดทางหากิน พูดถึงยาเสพติดแล้วขณะนี้มันแพร่ระบาดอย่างมากเพราะผู้ผลิตผู้ค้าหวังประโยชน์จากการขายโดยไม่คำนึงถึงพิษภัยของยาเสพติดจึงขอให้พวกเราอย่าไปเสพเป็นอันขาดเพราะหากพวกเราไม่เสพมันก็ขายไม่ได้เมื่อมันขายไม่ได้มันก็ไม่มีการผลิต
อาจารย์ครับอาจารย์เสพแล้วคุ้มข้างหมกพลังหมกอาลาคกเขียวเลยครับ
<laughs> ใช่แล้ว
ว้ายยังงังว่าไม่ ผมกลัวพลังหมกครับ
ดีแล้ว โคเคนยาบ้ายาอีทั้งบุหรี่กัญชายาฝิ่นสารระเหยและเฮโรอีนใบกระท่อมหรือว่า ติดทั้งสิ้นอย่าไปทดลอง
อาจารย์ครับ
หืม
ขอทดลองเสพสักหน่อยได้ไหมครับ
โอ้ยไม่ได้ลองนิดก็ไม่ได้ แล้วต้องช่วยบอกเพื่อนๆเตือนเพื่อนๆด้วย
อืม ไล่
โดยเฉพาะกลุ่มเยาวชนวัยรุ่นอย่าได้ไปทดลองเสพเป็นอันขาด
โอ้
เดี๋ยวก็ถูกตรวจฉี่สีม่วงหรอกถ้าเสพอยู่ก็ให้เลิกเสียแต่ถ้าเสพติดอยู่แล้วก็ขอให้นำตัวไปบำบัดที่โรงพยาบาลซะ
ครับครับอาจารย์ผมจะช่วยบอกเพื่อนเพื่อนทุกคนว่าอย่าทดลองเสพเป็นอันขาดครับโอ้ยผมกลัวถูกตรวจฉี่สีม่วงไร
อืมดีแล้ว ยาเสพติดเป็นพิษเป็นภัยเสพเข้าไปแล้วจะคลุ้มคลั่งร่างกายจะสิ้นพลัง อนาคตก็จะสิ้นหวังสังคมเกลียดชังหมดทางหากิน พ่อแม่พี่น้องครับ
ยาเสพติดที่แพร่หลายขณะนี้ขอให้พวกเราจงร่วมมือกับสำนักงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติดหรือที่เรียกกันว่าปปสโดยการแจ้งแหล่งผลิตแหล่งค้าให้ปปสทราบโดยทำเป็นหนังสือหรือแจ้งทางโทรศัพท์ก็ได้
อาจารย์ครับ
หืม
ถ้าผมรู้แหล่งผลิตแหล่งค้าขายยาเสพติดมา
อืม
ผมจะแจ้งให้ปปสทราบนะครับ
อืมดีมาก
หมีแม้กระทั่งลูกเมียผมล่ะก็ขายไม่ไล่เลยค่ะ
อืม อืมดีแล้ว พวกเราเราพี่น้องไทยจงร่วมใจต้านยาเสพติด ไม่เสพไม่ค้าไม่ผลิต ห่างไกลอย่าไปใกล้ชิด ยาเสพติดก็จะสิ้นไป
รักในหลวงห่วงลูกหลัง
อืม
ร่วมกันตั้ง
อืม
ยาเสพติด
ดีแล้ว
เลิกเหล้าเลิกจนกันเถิดนา สุราสร้างอันตรายมีแต่สิ้นเปลืองทรัพย์สินทุกครั้งที่รินเสื่อมโทรมร่างกายสุขภาพเงินทองถอยล้น ถ้าเลิกเหล้าเลิกจนคำนี้ใช้ได้สูบบุหรี่พ่นควันออกมา เงินตราถูกเผาด้วยไฟ ตัวอย่างเด็กดูไม่ดีเลิกกันเสียทีด้วยความห่วงใย หันมาเก็บออมดีกว่า โฆษณาเขาว่าตามนโยบาย ออมหนึ่งส่วนเอาใช้สามส่วนออมหนึ่งส่วนเอาใช้สามส่วนแล้วมาคำนวณค่าน้ำค่าไฟของใช้ค่าโทรศัพท์ทั้งรายจ่ายรายรับอย่าได้เหลวไหลบัญชีครัวเรือนต้องจดมีสมุดคอยโน้ตเงินออกนอกในข้าวของที่ดูไม่ดีก็นำมารีไซเคิลใช้ใหม่เงินทองมีใช้ไม่เสี่ยงเศรษฐกิจพอเพียงคำนี้ใช้ได้ชีวิตสุขใจหายห่วง รอยเท้าเจ้าพ่อหลวงตามแล้วสบาย ไม่ต้องรวยเหมือนอย่างใครเขาแค่เราพอเพียงเลี้ยงกาย ปลูกกินพืชผักสวนครัวกระถินริมรั้วชะอมกินได้ อย่าฝันร่ำรวยเล็ด วุ่น ชีวิตไร้ต้นทุนอย่าคิดวุ่นวาย ออมหนึ่งส่วนเอาใช้สามส่วนออมหนึ่งส่วนเอาใช้สามส่วนแล้วมาคำนวณค่าน้ำค่าไฟของใช้ค่าโทรศัพท์ทั้งรายจ่ายรายรับอย่าได้เหลวไหลบัญชีครัวเรือนต้องจดมีสมุดคอยโน้ตเงินออกนอกในค่าของที่ดูไม่ดีก็นำมารีไซเคิลใช้ใหม่เงินทองมีใช้ไม่เสี่ยงเศรษฐกิจพอเพียงคำนี้ใช้ได้ชีวิตสุขใจหายห่วง รอยเท้าเจ้าพ่อหลวงตามแล้วสบาย ไม่ต้องรวยเหมือนอย่างใครเขาแค่เราพอเพียงเลี้ยงกาย ปลูกกินพืชผักสวนครัวกระถินริมรั้วชะอมกินได้ อย่าฝันร่ำรวยเล่นหุ้น ชีวิตไร้ต้นทุนอย่าคิดวุ่นวาย
และที่ผ่านไปนะครับเป็นการแสดงชุด ชาวนครสวรรค์รวมใจเอาชนะภัยยาเสพติด จากมหาวิทยาลัยเจ้าพระยาขอเสียงปรบมือดังเป็นกำลังใจอีกสักครั้งครับ เป็นการชุดการแสดงที่สวยงามมากนะครับ ยิ่งใหญ่อลังการทุกครั้งนะครับที่ได้ไปแสดงโชว์ณสถานที่ต่างๆนะครับสำหรับการแสดงจากมหาวิทยาลัยเจ้าพระยา ลำดับต่อไปนะครับจะเป็นการจัดกิจกรรมรวมพลังแผ่นดินเอาชนะยาเสพติดเทิดไท้ แปดสิบ พรรษามหาราชินี เนื่องในวันต่อต้านยาเสพติดประจำปี สองพันห้าร้อยห้า